เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆ ราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมครับ หลังนี้ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง พร้อมกับที่ดิน สองงาน ห้าสิบ ตารางวา ตัวบ้านเพิ่งสร้างครับ เพิ่งสร้างได้ไม่นาน ติดถนนด้วยไฟฟ้าประปาสะดวกแน่นอนครับ แผงประปาใกล้ๆข้างๆบ้านนี้ครับสีใหญ่สีเหลืองทางซ้ายมือนี่ครับ แผงประปา พร้อมโฉนดครับ พร้อมโอนเลย หกแสนห้าหมื่น บาท โฉนดพร้อม ครับทำเลดี บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านครับ พื้นที่เยอะครับ ปลูกผักปลูกสวนจัดสวนหย่อมทำที่นั่งเล่นกันได้สบายๆเลยนะครับ พื้นที่สองงานกว่าครับ สองงานครึ่ง ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ ที่ดินติดถนนคอนกรีตนะครับ ถนนดีกว้างเดินทางสะดวก ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ รถสวนกันได้สบายๆเลย ไฟฟ้าประปาสะดวกครับ ตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว พิกัดตั้งอยู่บ้านห้วยเป้งครับ ใกล้ๆกับบ้านท่านแตง อยู่ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะดูที่ดูบ้านก็สายตรงเข้าไปได้ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ บรรยากาศโดยรอบเป็นสวนเป็นแปลงเกษตร บ้านยกพื้นสองชั้น ไม่แออัดครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย เงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อน แต่ก็ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวครับ มีเพื่อนบ้านรายล้อม เหมาะกับการอยู่อาศัยครับ ท่านใดสนใจมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ